สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาคุยเรื่องที่เอ่อหลายคนน่าจะเคยหัวเสียกันมาบ้างใน eFootball เรื่องลูกศรฟอร์มนักเตะค่ะ โดยเฉพาะไอ้ลูกศรสีส้มกับสีแดงเนี่ย มันส่งผลกับนักเตะในสนามมากน้อยแค่ไหนกันแน่
ครับ สวัสดีครับ เรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องดวงอย่างที่หลายคนคิด แต่มันมีกลไกของมันอยู่
ใช่ค่ะ แล้วเราจะมาดูกันว่าทำไมบางทีนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ที่ฟอร์มตกเนี่ย ถึงดูเอ่อดูเล่นแย่กว่านักเตะธรรมดาธรรมดาซะอีก
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ และเรื่องแรกที่ต้องเอ่อต้องย้ำกันเลยก็คือ กลไกในเกมเนี่ยเขาออกแบบมาให้ผลเสียจากฟอร์มตกพวกสีส้มสีแดงเนี่ย มันรุนแรงกว่าโบนัสที่ได้จากฟอร์มดี สีฟ้าสีเขียวชัดเจนเลยครับ
อ๋อ คือตกแล้วลงเหว แต่ดีขึ้นนี่ไม่เท่ากับที่ลงไป
ประมาณนั้นเลยครับ นี่เป็นหลักการสำคัญของการบริหารทีมในเกมนี้เลย
อืม เข้าใจแล้วค่ะ แล้วทีนี้เนี่ย ข้อมูลตัวเลขแบบเป๊ะๆจากโคนามิเองก็เออไม่ค่อยมีออกมาเท่าไหร่มานานแล้วเนอะ เราก็เลยต้องรวบรวมข้อมูลจากหลายๆ ที่เลย ทั้งข้อมูลเก่าๆ ที่พอมีเขาอยู่บ้าง งานวิเคราะห์จาก community เก่งๆ แล้วก็พวกแอปต่างๆ เพื่อจะมาสรุปให้เห็นภาพชัดที่สุดว่าไอ้ระบบฟอร์มเนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่
ครับผม
เอาละค่ะ งั้นมาเริ่มที่ต้นตอของลูกศรกันก่อนเลย มันมาจากไหนคะ
หลักๆ มาจาก สอง อย่างครับ หนึ่ง คือ Live Update Rating หรือที่เราเห็นเป็น A ถึง E นั่นแหละ อันนี้จะอัปเดตทุกสัปดาห์ตามฟอร์มนักเตะจริง ๆ ในโลกเลย
ค่ะค่ะ
สอง คือค่าฟอร์มที่ติดมากับการ์ดนักเตะแต่ละใบเลย อันนี้มี สาม แบบ unwavering standard แล้วก็ inconsistent
อธิบายความต่างนิดนึงได้ไหมคะ ระหว่าง Live Update กับฟอร์มประจำตัว
ได้ครับ Live Update เนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ทุกสัปดาห์ ยกเว้นพวกการ์ด Legends นะครับ ส่วนใหญ่มักจะได้ B ตลอด ทำให้พอคาดการณ์ได้บ้าง ส่วนฟอร์มประจำตัวเนี่ย คือค่าความเสถียรของการ์ดใบนั้นๆ เลย ถ้าเป็น unwavering ก็คือคงเส้นคงวา โอกาสฟอร์มตก สีส้ม สีแดงเนี่ยน้อยมากๆ
อืมอืม
แต่ถ้าเป็น inconsistent นี่คือเอ่อเหวี่ยงสุดๆ เลยครับ อาจจะฟ้าสุดๆ หรือแดงแจ๋ไปเลยก็ได้
อ๋อ คือความเสี่ยงสูงว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ เสี่ยงสูง แต่ถ้าฟอร์มดีก็ดีใจหายเหมือนกัน
แล้วเกมมันเอาสองอย่างนี้มาคิดรวมกันเหรอคะ
ครับ เกมจะเอา Live Update กับค่าฟอร์มประจำตัว มาคำนวณความน่าจะเป็นของลูกศรแต่ละสี ซึ่งเดี๋ยวนี้สะดวกมาก มีแอปอย่าง อี เอฟ Hub ช่วยเช็คได้เลยว่า สัปดาห์นี้นักเตะคนนี้มีโอกาสได้ลูกศรสีอะไรบ้าง
ดีจังเลยค่ะ จะได้วางแผนถูก
แล้วก็มีข้อมูลน่าสนใจจากอัปเดตเวอร์ชันสามจุดศูนย์จุดศูนย์ ด้วยนะ คือโคนามิเขามีการปรับตรงนี้ เขาลดโอกาสเกิดฟอร์มแย่ หรือ poor คือลูกศรแดงกับส้มนะครับ ของนักเตะกลุ่ม Standard กับ Inconsistent ลงนิดหน่อย
อ๋อเหรอคะ
และที่สำคัญคือ ถ้าการ์ด Inconsistent ได้ Live Update เป็น B ขึ้นไป เกมจะการันตีเลยว่าฟอร์มในสนามจะไม่ต่ำกว่า Normal หรือลูกศรเหลือง
โอ้โห อันนี้ช่วยได้เยอะเลยสำหรับคนชอบใช้ตัวฟอร์มเหวี่ยง
ใช่ครับ ลดความเสี่ยงไปได้พอสมควรเลย
ๆ ทีนี้คำถามสำคัญที่ทุกคนอยากรู้เลย ฟอร์มตกเนี่ยมันลดค่าพลังเยอะแค่ไหน พอจะมีตัวเลขไหมคะ
อันนี้แหละครับที่ข้อมูลเป็นทางการมันน้อยมาก แต่ถ้าเราลองย้อนไปดูข้อมูลเก่าๆ สมัย PES หก นะครับ ซึ่งหลายคนเชื่อว่าหลักการพื้นฐานบางอย่างมันยังคล้ายๆเดิมอยู่ ระบบมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วการลดเนี่ยมันลดแรงกว่าการเพิ่มชัดเจนเลย อย่างลูกศรแดงเนี่ยอาจจะลดค่าพลังไปถึง สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
โอ้โห สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นี่เยอะมากนะ
เยอะมากครับ และมีข้อสังเกตที่น่าสนใจมาก ๆ จากผู้เล่นเก่ง ๆ ใน community ที่สนับสนุนว่า ปัจจุบันก็น่าจะยังอิงระบบเปอร์เซ็นต์อยู่ คือเขาพบว่านักเตะที่ โอ วี อาร์ สูง ๆ นะครับ โอ วี อาร์ คือค่าพลังรวมเฉลี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเมสซี่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสอง เนี่ย พอฟอร์มตกได้ลูกศรแดงเหมือนกับเอ่อโทมิยาสุ โอ วี อาร์ แปดสิบเจ็ด กลายเป็นว่าเมสซี่เสียค่าพลังเป็นแต้มเยอะกว่าโทมิยาสุซะงั้น
อ้าว จริงเหรอคะ นึกว่าจะเสียเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากันซะอีก
คิดว่าเปอร์เซ็นต์อาจจะใกล้เคียงกันครับ แต่พอคิดเป็นแต้มจริง ๆ เนี่ย คนที่ โอ วี อาร์ สูงกว่า ค่าพลังตั้งต้นมันเยอะกว่า พอโดนลดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากันจำนวนแต้มที่หายไปมันก็เลยเยอะกว่าครับ
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว แปลว่ายิ่งดาวดัง ยิ่ง โอ วี อาร์ สูง พอฟอร์มตกนี่คือเสียหายหนักกว่าในแง่แต้มพลังที่หายไป
ถูกต้องครับ นี่เป็นจุดที่น่าสนใจมาก ๆ
โห งั้นถ้าให้ประเมินคร่าวๆล่ะคะสำหรับนักเตะ โอ วี อาร์ สูงสูงหน่อยประมาณ เก้าสิบห้า ขึ้นไปเนี่ย ลูกศรสีส้มจะลดประมาณไหน สีแดงลดประมาณไหน
จากที่ผู้เล่นเขารวบรวมรวมๆกันมานะครับ อันนี้เป็นค่าประมาณนะ ลูกศรสีส้ม โอ วี อาร์ รวมอาจจะลดไปสัก สองถึงสี่ แต้ม ค่าพลังสำคัญสำคัญอย่างการส่ง การยิง การเลี้ยง อาจจะหายไป สี่ถึงเจ็ด แต้ม
อืม อืม
แต่ถ้าเจอแดงนี่หนักเลย โอ วี อาร์ อาจจะร่วงไป ห้าถึงแปด แต้ม แล้วค่าพลังหลักๆ อาจจะหายไป แปดถึงสิบสอง แต้มได้เลย
โหดมาก นี่คือเหตุผลที่พอเจอแดงแล้วรู้สึกว่ามันเล่นไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แล้วมันไม่ได้ลดแค่ค่าเดียวไงครับ
แล้วไอ้ตัวเลขพวกนี้มันส่งผลต่อความรู้สึกตอนเราเล่นในสนามยังไงบ้างคะ
มันคือสิ่งที่เรียกว่า cascade of failure หรือความล้มเหลวต่อเนื่องนะครับ คือค่าพลังหลาย ๆ อย่างมันลดลงพร้อมกันหมดเลย มันเลยทำให้เรารู้สึกว่านักเตะคนนั้น แบบว่าทำอะไรก็ผิดพลาดทำอะไรก็ไม่ดีไปหมด
นึกภาพออกเลยค่ะ
อาการที่ชัด ๆ เลยนะ ก็จะมี หนึ่ง. ช้าลง อืดอาด ตอบสนองช้าลง ค่า acceleration ค่า balance มันลดลง เหมือนตัวมันแข็งแข็งหน่วงหน่วง
ค่ะ เคยเจอเจอ
สอง. เทคนิคแย่ลง ส่งบอลพลาด ยิงออก ยิงเบา จับบอลแรกลั่น ค่า pass finishing ball control หายหมด แม้แต่วงกลมตอนยิงจุดโทษยังใหญ่ขึ้นเลยนะ ตอนฟอร์มตกเนี่ย
จริงด้วย
สาม. การตัดสินใจในสนามดูแย่ลง วิ่งหาช่องแปลกๆ ยืนตำแหน่งมั่วๆ อันนี้มาจากค่า offensive defensive awareness ที่ลดลง เหมือนเล่นไม่ฉลาด
ใช่เลย บางทีอยากจะปาจอยทิ้ง กองหน้าวิ่งไปไหนก็ไม่รู้
<laughs> ครับครับ และ สี่. เหนื่อยเร็วมาก ค่า stamina ก็ลดไปด้วยทำให้ทีมอาจจะโยนบอลท้ายเกมได้ง่าย
โอ้โห ครบเครื่องเลยเรื่องความแย่ ตรงข้ามกับตอนได้ลูกศรฟ้าเลย ที่แบบว่าอะไรอะไรๆก็ดูดีไปหมด
ๆ ใช่ครับ ฟ้าคือเทพจุติ แดงคือเอ่อลงไปนั่งสำรองเถอะครับ
แล้วปรากฏการณ์ Cascade of Failure นี่ มันพอจะอธิบายสิ่งที่บางคนเรียกว่าสคริปต์หรือโมเมนตัมแปลก ๆ ในเกมได้ไหมคะ
ผมว่าอธิบายได้ดีเลยนะ ไอ้จังหวะที่แบบกองหน้าเทพๆของเรายิงจ่อๆข้ามคานไปเฉยเลย หรือปีกจรวดของเราโดนกองหลังช้าๆ วิ่งมาแซะบอลได้ง่าย
ใช่ใช่จังหวะแบบนั้นเลย
ๆ มันอาจจะไม่ใช่แค่ดวงหรือสคริปต์อย่างเดียว แต่มันคือผลรวมของค่าพลังหลาย ๆ อย่างที่มันลดลงพร้อมกันทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมมัน drop ลงไปเยอะมาก พอเราเข้าใจตรงนี้ แทนที่จะหัวร้อนอย่างเดียว เราอาจจะมองไปที่การแก้เกมแทน เช่น รีบเปลี่ยนตัวออกไปเลย
อืม เข้าใจเลยค่ะทำให้มองเกมเปลี่ยนไปเลยนะ ทีนี้พอเรารู้ถึงความร้ายกาจของฟอร์มตกแล้ว เราจะมีกลยุทธ์รับมือยังไงได้บ้างคะ
กฎเหล็กข้อแรกเลยครับ พยายามเลี่ยงลูกศรแดง และถ้าเป็นไปได้ก็เลี่ยงสีส้มด้วย ยอมใช้ตัวที่ OVR น้อยกว่า แต่ฟอร์มเหลืองขึ้นไป ยังดีกว่าฝืนใช้ดาวดังที่ฟอร์มแดงหรือส้มครับ อันนี้สำคัญมาก
ค่ะจำไว้เลยข้อนี้
ข้อ สอง คือสร้างทีมที่ทนทานต่อฟอร์มตกครับ คือต้องมีตัวสำรองดีๆ ทุกตำแหน่งเลยนะ เผื่อต้องเปลี่ยน แล้วก็พยายามหานักเตะที่มีฟอร์มแบบ unwavering มาเป็นแกนหลักของทีมให้เยอะหน่อย จะช่วยลดความเสี่ยงได้มาก
การมีตัว unwavering เยอะๆ นี่ช่วยได้จริง ๆ ค่ะ สบายใจกว่าเยอะ แล้วเครื่องมือในเกมล่ะคะ มีอะไรช่วยได้บ้าง
ก็มีสกิล super sub ไงครับ ที่เปลี่ยนลงมาครึ่งหลังแล้วฟอร์มจะ up ขึ้นหนึ่งขั้น อันนี้มีประโยชน์มาก
อ๋อ ใช่ใช่ลืมไปเลย
แล้วก็อย่าเสียดายโควต้าเปลี่ยนตัวครับ โดยเฉพาะช่วงนาที หกสิบถึงเจ็ดสิบ ไปแล้วเนี่ย นักเตะเริ่มล้า ฟอร์มตกมันจะเห็นผลชัดขึ้น การเปลี่ยนตัวเอาคนฟอร์มดีๆ หรือ super sub ลงไปช่วงเนี้ยสำคัญมากๆเลย
ค่ะ ต้องกล้าเปลี่ยน
และสุดท้ายก่อนเริ่มสัปดาห์ใหม่ทุกครั้ง อย่าลืมเข้าไปเช็คในแอปอย่าง eFootball Hub หรือเว็บอื่นๆ ดูแนวโน้มฟอร์มผู้เล่นในทีมเรา หลังจากมีไลฟ์อัปเดตใหม่ จะช่วยเราวางแผนล่วงหน้าได้ดีขึ้นเยอะ ว่าสัปดาห์นี้จะใช้ใครเป็นหลักจะพักใคร
อืม เป็นการเตรียมตัวที่ดีมากเลยค่ะ สรุปกันอีกทีนะคะ ระบบฟอร์มใน eFootball นี่เออไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลยจริง ๆ มันซับซ้อนกว่าที่คิด และผลกระทบด้านลบเนี่ยมันรุนแรงกว่าด้านบวกอย่างชัดเจนเลย ส่งผลทั้งตัวเลขค่าพลังที่ลดลง ซึ่งกระทบนักเตะ โอ วี อาร์ สูงๆ หนักกว่าในแง่แต้มที่เสียไป แล้วก็ส่งผลต่อความรู้สึกโดยรวมในสนามมากๆด้วย
ใช่ครับ การทำความเข้าใจกลไกพวกนี้ การประเมินความเสี่ยง และการวางแผนรับมือเนี่ย คือสิ่งที่ช่วยยกระดับการเล่นของเราได้จริง ๆ มันแยกผู้เล่นทั่วไปออกจากคนที่เล่นแบบมีแบบแผนได้เลย
ค่ะ งั้นวันนี้ก็คงได้ข้อมูลเรื่องฟอร์มตกกันไปเต็มๆแล้วนะคะ สุดท้ายนี้ขอทิ้งคำถามให้ลองไปคิดกันต่อเล่นๆค่ะ ในเมื่อเรารู้แล้วว่านักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ที่ฟอร์มตกเนี่ยเสียหายหนักกว่าในแง่ค่าพลังที่หายไป เมื่อเทียบกับนักเตะธรรมดาธรรมดา ความรู้นี้จะเปลี่ยนวิธีที่เราตัดสินใจเลือก ระหว่างดาวดังฟอร์มตกกับม้านอกสายตาที่ฟอร์มกำลังดีในทีมของเราหรือเปล่าคะ แล้วจะเปลี่ยนไปอย่างไร
น่าคิดนะครับ
เรามีช่อง YouTube แล้วนะ อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ ช่องเรามีข้อมูลเจาะลึกที่เราค้นหาจากทุกประเทศทั่วโลกมาไว้ในช่องแล้ว ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ กดติดตามตรงนี้เลยนะครับ